ไปกันต่อครับพี่น้องครับกับอนาคราช งวดที่ ยี่สิบ ผ่านไปด้วยดี หลุด เจ็ด งวด งวดที่ ยี่สิบเอ็ด อนาคราช เดินทางมาหอนมาถึงแล้วครับ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สวัสดีครับเอซี่ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวย ช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับพี่น้องครับเมื่อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอ นาคราช เดินทางมาหอมมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ งวดที่ ยี่สิบ ผ่านไปหลุด เจ็ด งวด งวดที่ ยี่สิบเอ็ด เดินทางมาหอมมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเข้าเอาไปพิจารณางวดที่ผ่านมาท่านอาจารย์อนาคราชยังตัวเด่นยังเอาอยู่เหมือนเดิม ตัวจับคู่อนาคราชจับคู่ไหมาเกือบพี่น้องครับเกือบ แต่งวดนี้ท่านอนาคราชบอกว่าปังแน่นอน กบหูแล้วครับพี่น้องครับเพิ่นว่าจังไดแอดมินก็บอกตามนั้นแอดมินได้รับการติดต่อจากท่านอนาคราชให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาแอดมินลงไห้มื้อนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาสิลงทุนก่อนพี่น้องเฮาสิตัดสินใจทุกครั้ง กับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เขามารับชม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมาครับมื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปตามต่อกับอนาคราชแอดมินสิเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบสิมีตัวใดแน่เอาไปรับชมกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นแอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปย้อนขบวนความกันเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาครับอนาคราช ส่งตรงมาอนาคราชฟันเด่นให้สามและห้าบนและล่างนี่ครับอนาคราชจับคู่มาให้สอง สาม ห้าอนาคราชจับคู่ให้สาม ห้า สาม เจ็ดแต่ท่านบ่ได้จับคู่สอง สาม สาม สองมาให้นะครับเด้ออีกชุดหนึ่งครับพี่น้องครับสี่ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่งกับห้ากับห้า สี่งวดที่ยี่สิบหลุดเจ็ดงวดครับพี่น้องครับ หลุดเจ็ดงวดยี่สิบงวดถือว่าไม่ธรรมดาครับท่านอนาคราชงวดนี้ท่านอนาคราชกระซิบมาน้อยหนึ่งเพิ่นบอกว่ามั่นใจสุดๆ ท่านอนาคราชเสียมาจากไสก็ตามแต่แอดมินบอกกล่าวลวงครับเพิ่นสินิมิตเอาหรือเพิ่นสิ ได้มาจากสูตรคำนวณจังไดก็ตามแต่ขอแต่ว่าเพิ่นให้มาช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้แอดมินบอกกล่าวเราซิปให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบแอดมินกะพอใจละครับ วันนี้ท่านอนาคราชให้มาแล้วเฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับท่านอนาคราชงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านอนาคราชให้ฟันเด่นมากครับพี่น้องครับฟันเด่นมาสามและแปด สามและแปดครับพี่น้องครับท่านอนาคราชจับคู่มาให้สามตัวสองชุดเหมือนเดิมคือเก่าครับพี่น้องครับ หนึ่ง สาม ศูนย์ท่านอนาคราชจับคู่มาให้สามศูนย์และสามเก้า สามศูนย์และสามเก้าครับพี่น้องครับอนาคราชจับคู่มาให้เน้นๆอีก อีกชุดหนึ่งครับพี่น้องครับอีกหนึ่งชุดกับห้า แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ดอนาคราชจับคู่มาให้แปด เจ็ดและแปด ห้า แปด เจ็ดและแปด ห้างวดที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องครับงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเด้อให้พี่น้องเข้าไปพิจารณายี่สิบงวดหลุดเจ็ดงวดนี่ครับที่ผ่านมาอนาคราชยังยืนเด่นเหมือนเดิมยังยืนเด่นดีเหมือนเดิมครับพี่น้องครับงวดนี้ท่านอนาคราชก็ให้เด่นมาสามและแปดให้พี่น้องเฮาใส่ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชมเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งแล้ววิเคราะห์ไตร่ตรอง ไม่มีใครรู้จริงให้พี่น้อง จงพึ่งไว้เสมอว่าไม่มีใครรู้จริงทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาเอาไปตัดกับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาเอาไปตัดกับท่านอาจารย์ อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรและท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีก่อนหน้านั้นลงลางไปให้แล้วเรียบร้อยท่านอาจารย์ ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีและอ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไร บวกกับหวยแอดมินนะครับเด้อถ้าเชื่อมันหวยดับแอดมิน หวยดับแอดมินจะมีอยู่สิบเอ็ดชุด แอดมินลงให้ไปแล้วหนึ่งชุดเบิ่งพิจารณาวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อไม่มีใครรู้จริงหรอกครับพี่น้องครับบ่มีไผหูจริงถ้าพี่น้องคิดว่าเชื่อมั่นท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรและท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีล่างอย่างเดียว สิบ สองชุดและสิบชุดครับพี่น้องครับให้พี่น้องเอาไปตัดด้วยครับเด้อวิเคราะห์ไต่ตองเอา ให้พี่น้องพิจารณาพึ่งเสมอว่าหวย กองฉลากไม่มีหวยดับบ่มีหวยดับเด้อครับเด้อวันนี้ก็คือกันครับพี่น้องครับท่านอ.นาคราชส่งตรงมาให้แอดมินแอดมินบอกเก้าร้อยสิบพี่น้องลงให้พี่น้องเฮามือนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับในงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านอ.นาคราชฟันเด่นมาให้ครับสามและแปดบนและล่างสามและแปดบนและล่าง ท่านอ.นาคราชหวยน้อยมากๆครับพี่น้องครับเป็นหวยที่วัดดวง วัดดวงที่น้อยมากๆน้อยชุดมากๆพี่น้องกับเบิงที่ละครับสี่ชุดเท่านั้นครับพี่น้องครับหวยสามตัวก็สองเม็ดสองชุดเท่านั้นหวย สองตัวก็สี่ชุดเท่านั้นหวยน้อยมากๆครับพี่น้องครับท่านอ.นาคราชให้หวยน้อยมากๆเปรียบเทียบเบิงแอดมินคิดว่า น่าติดตามมากๆครับพี่น้องครับน่าติดตามมากๆ ถ้าพี่น้องบ่ชื่นชอบโตที่ท่านอ.นาคราชจับคู่มาให้หนึ่งสามศูนย์และสามศูนย์และสามเก้า ห้าแปดเจ็ด แปดเจ็ดและแปดห้าก็ให้พี่น้องยืนสามและแปดไว้ด้วยครับเด้อยืนสามและแปดไว้ครับเปรียบเทียบงวดที่ผ่านมาครับ นี่ครับยังมาสามครับถือว่า ถูกครับพี่น้องครับถูกแต่มาสาม สองล่างมาสาม สองล่างท่านอ.นาคราชจับคู่ให้สามห้าและสามเจ็ดออกสามสองครับพี่น้องครับนี่ครับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อหวยอ.นาคราชสำคัญมากๆถูกก็มี ถูก ก็เยอะผิดก็มีครับพี่น้องครับตามที่ให้แอดมินมายี่สิบเอ็ดงวด ผิดหลุดแค่เจ็ดงวดคำว่าหลุดก็คือตัวนี้ครับ คำว่าหลุดก็คือตัวนี้นะครับเด้อพี่น้องครับคำว่าหลุดก็คือนี่ครับตัวเด่นนี่ถ้าตัวเด่นบหลุดแอดมินก็ยังว่าเดินดีเหมือนเดิมครับแต่ว่า หวยสองตัวส่วนมาก ท่านอ.นาคราชจะจับจะจับคู่ไม่ค่อยถูกครับพี่น้องครับจะจับคู่ไม่ค่อยถูกแอดมินก็บอกตรงๆครับแอดมินเป็นคนตรงๆถูกบ่อยๆแอดมินก็บอกว่าถูกบ่อยๆครับ ถ้าไม่ค่อยถูกก็ว่าไม่ค่อยถูกแต่ตัวเด่นของเพิ่นนี่สามและแปดนี่สำคัญมากๆครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องชื่นชอบก็ให้พี่น้องยืนสามและแปดไว้ด้วยครับเด้อถ้าพี่น้องบ่มักนำท่านอ.นาคราชจับคู่มาให้สี่ชุดสี่เม็ดนี้ก็ให้พี่น้องเฮา หลีกเลี่ยงเอาเด้อครับเด้อทั้งนี้ทั้งนั้นให้พี่น้องเฮาเอาไปตัดกับท่านอาจารย์อ.นาคราช ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้พี่น้องเฮาเอาไปตัดกับอไม่เชื่อไม่เป็นไรและท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีก่อนหน้านั้นลงลางไปแล้วเรียบร้อยพี่น้องครับให้พี่น้องไปพิจารณาวิเคราะห์ไต่ตองก่อนลงทุนก่อนตัดสินใจ เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านครับพี่น้องครับแล้วแต่พี่น้อง สิ พิจารณาเอาแอดมินแสวงหา สูตรเด็ดสูตรเด่นมาให้พี่น้องเฮาตามที่แอดมินหามาได้คิดว่า มีประโยชน์บ่หลายก็หน่อยครับพี่น้องครับ ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนที่บ่พลาดคลิปต่อๆไปที่มีลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำในรวย เงินไหลกอง ทองไหลมา คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ